สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้นะคะ JK โน แนะนำบ้านสวนติดแม่น้ำท่าจีนค่ะสำหรับท่านใดกำลังมองหาที่ดินติดริมแม่น้ำนะคะ เพื่อทำเป็นบ้านพักริมน้ำนะคะสำหรับการพักผ่อนหรือจะเปิดเป็นกิจการต่างๆนะคะ ร้านอาหารริมน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ แปลงนี้ค่ะพื้นที่ขนาด หนึ่งไร่สามงาน บ้านพร้อมที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ ราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท สามารถเข้าธนาคารได้ มีพื้นที่งอกอีกเยอะเลยนะคะ ตัวบ้านค่ะมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะคะ มีรั้วรอบขอบชิดค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะทุกท่าน อยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนเลยนะคะ อยู่ห่างจากโรงพยาบาลเดิมบางนางบวช สี่ กิโลเมตรค่ะ อยู่ในอำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ อยู่ไม่ไกลจากบึงฉวากนะคะ ท่านใดที่สนใจท่านสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ สอบถามผู้ขายได้เลยนะคะ JK โน เพียงแนะนำเบื้องต้นให้ท่านได้ชมเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ